กับว่าผมได้ที่สองทางท้าย เพราะไม่มีเวลาไปเรียน มันต้องระแวง มีคนแปลกหน้ามาก็ระแวงแต่จะดีใจมากถ้าไปรษณีย์มาคิดว่าเป็นตำรวจ ก็จะอบอุ่นใจหน่อยว่าเออมีตำรวจอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ มาโดนก่อเหตุอีกครั้งคือน้องชายผมเนี่ยโดนคนร้ายฆ่าแล้วท่านว่าจิตใจผมเนี่ยจะเป็นศิลปิน แต่งเพลงได้ไหมล่ะ นะฮะ ผมไม่เคยเอาเปรียบนะเวลาที่จะต้องยิงสู้กับคนร้ายเนี่ย นะฮะ ก็มี ญาติของหลานนะลูกของคนที่เราเคย วิสามัญเขาก็มาบอกว่าท่านครับอย่าพูดถึงชื่อพ่อผมได้ไหมครับว่าเออเออได้ผมก็ตัดตัดตัดไปหมดเลยนะผมก็ตัดไปหมดเลย ถ้าออกสัมภาษณ์ใหม่ๆก็ยังหลุดไป ว่าวิสามัญคนนั้นคนนี้จำเหตุการณ์ได้แล้วมาเวลาเล่ามันก็จะนึกถึงชื่อบอกชื่อเข้าไปเนี่ยนะมันก็ล่อไป สิบสลายเหมือนกันมั้งมาจำไม่ได้ จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมาพูดเรื่องอาหารการกินเรื่องความสวยงามในชีวิตดีกว่าคือผมปลงแล้วอ่ะผมปลงแล้ว ปลงครับ แล้วก็ ไอ้คนก็บอกว่าทำไมไปไหนต้องพกปืนอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมครับ เหมือนกับบางคนชอบ คล้องพระพระตั้งเป็นพวงไม่รู้กี่องค์อย่างเงี้ยแต่ว่าผมชอบอันนี้ วันหนึ่งก็นั่งอยู่กับบ้านก็แต่งปืนนะแต่งปืนทำตรงนั้นตรงนี้เอาปืนมาเล่นนะฮะ ว่างไม่มีอะไรว่างผมก็ไปสนามยิงปืนไปยิงเล่นไม่ได้ไปยิงใครแล้วครับยิงเล่นนี่เป็นความชอบนะเหมือนกับ พวกนักกีฬายิงปืนนะฮะพวกนักกีฬายิงปืนลักษณะนั้นนะครับไม่ได้ จ้องจะไปฟาดกับใครอะไรกับใครอย่างนี้นะครับ แม้แต่ น้องชายผมเนี่ยคุณณัฐชตีสุทวีเนี่ย ตอนผมรับราชการเนี่ยเขาก็เอารถ Fortuner ให้ผมคันหนึ่ง รถ Fortuner นะเขาซื้อมาใหม่เลยแล้วเขาไปทำหุ้มเกราะให้ผมอย่างดี แต่ผมเองเนี่ย ผมจัดซื้อจัดจ้างรถหุ้มเกราะให้กับหลวงเนี่ย ไม่รู้กี่คันสี่คันมั้งครับ เขาทำให้ผมส่วนตัวคันหนึ่ง ส่วนตัวเป็นรถมองข้างนอกก็ Fortuner ธรรมดาฮะเป็นรถเก๋งธรรมดามีมี ที่เขาใช้รถเบนซ์ด้วยรถเก๋งธรรมดาด้วยรถฟอร์จู